เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าเห็นตัวเองสูบบุหรี่ทำนายว่าอาจมีเคราะห์จากการสูญเสียเงิน ถูกลักขโมย หรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ซึ่งเคราะห์กรรมที่ว่าก็เป็นเพียงเคราะห์กรรมเล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่เคยทำ การเสี่ยงโชคถือว่าพอมีให้ชื่นใจอยู่บ้าง แม้จะไม่มากมายนัก ความรักคนโสดหากกำลังศึกษาดูใจใครอยู่ จงพยายามคบและมีความรักอย่างมีสติทุกครั้ง อย่าปล่อยตัวปล่อยใจไปกับตัณหาราคะที่อาจนำพาปัญหามาให้ ส่วนคนมีคู่ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งและความไม่ลงรอยกันทางความคิด รู้จักเบาให้กันบ้างจะเป็นการดี การเงิน ด้านการเงินถือว่าดีมีรายรับที่มากขึ้น มีดวงเรื่องการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ แต่ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดี ดวงคุณมีโอกาสที่อาจสูญเงินไปกับสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ส่วนด้านการงานในช่วงนี้ไม่ค่อยดี เพราะอาจมีปัญหามาให้คุณต้องแก้ไข ในระยะนี้อาจมีปากมีเสียงกับเพื่อนร่วมงาน ดังนั้นทำงานใดต้องใช้สติและมีความรอบคอบให้มากๆเลขมงคลให้โชค 2028 40 47 และ 48 ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ